สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว ก็มีกีตาร์มาให้ดูเช่นเคย <coughs> เป็น Takamine ครับ เป็น G Series สวยมากตัวนี้ เป็นรุ่น GD 30 ครับผม ให้ดูรอบๆตัว สวยงามมาก ให้ดูหัว กล้องไม่โฟกัสก็ขออภัยด้วยนะครับ <coughs> ก่อนอื่นก็ มาเล่าสเปคกันก่อนว่า สเปคเป็นยังไงเนาะ ก็ ไม้หน้าก็เป็น Solid Spruce ครับ ลายแบบนี้ ข้างกับหลังเป็นมะฮอกกานี ครับผม คอก็เป็นมะฮอกกานี fingerboard กับ bridge เป็น rosewood ครับผม fret ที่ให้มาก็เป็น size medium เนาะไซส์เล็ก ที่เป็นน่าสังเกตก็คือเป็นที่น่าสังเกต ตัว body อะครับเขาเคลือบมาแบบเป็นเคลือบเงาเนาะมันสวย มันดูเงา แต่คออะครับผมเขาเคลือบมาแบบ satin finish เคลือบมาแบบออกด้านๆหน่อย เล่นแล้วมันลื่นมือดี <coughs> แล้วที่สัมผัสครั้งแรกก็คือ รุ่นเนี้ย มันแตกต่างจาก Takamine ที่ผมเคยรีวิวมา เพราะว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะรีวิว Takamine บ่อยพอสมควร ตัวเนี้ยมันต่างจากตัวอื่นตรงไหน ก็คือ ปกติ Takamine ส่วนมากที่ผมรีวิวจับมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 71 หรือว่ารุ่น 50 อะไรเงี้ย แต่ซีรีส์ G นะฮะ ซีรีส์ G G ซีรีส์มัน ซึ่ง shape คอเนี่ยจะเป็น shape C ใช่ไหมครับ ออกอ้วนๆหน่อย แต่ตัวเนี้ย เป็น shape D คอบางจ๋อยเลย คอแล้วก็ fingerboard นี่ก็มาแบบมาแบนมาเลย แบนแบบอาจจะถึง 14 นิ้วด้วยซ้ำไป คือแบบ เป็นสเปคที่ค่อนข้าง modern พอสมควร ซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยเอ้ย Takamine จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ดู นี่ฮะเป็นโลโก้ นครหลวงการดนตรี ซึ่งเป็นผู้นำเข้าซีรีส์ G มาขายในประเทศไทย ซึ่งตัวนี้ รุ่นเนี้ยส่วนมาก รุ่นซีรีส์ G ฮะจะเป็นรุ่นที่ผลิตในจีน ก็จะมีคำถามว่าเอ้ยจีน Takamine ต้องญี่ปุ่นเท่านั้นอะไรเงี้ยก็ รุ่นซีรีส์ที่ผลิตในจีนก็คือต้องเข้าใจว่ามันก็ผลิตในนามบริษัทของ Takamine เนาะ Takamine เขาก็ต้องดูแล ตรวจสอบคุณภาพตรวจสอบ QC อะไรเงี้ยถึงจะผลิตในจีนก็จริงแต่ว่าเป็นคุณภาพของ Takamine แล้วซึ่งแบรนด์ Takamine ก็ไว้ใจได้ว่า <coughs> เขาคุณภาพดีแน่นอน โอเค คือถ้าเพื่อนๆได้ลองสัมผัสกีตาร์ตัวนี้ก็คือจะบอกได้เลยว่าความรู้สึกแตกต่างจากกีตาร์ Takamine ทั่วไปแน่นอน ซึ่งที่ได้บอกไปก็คือคอครับผม ลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือ binding ตัวนี้ครับเป็น binding พลาสติกสีดำเนาะ binding พลาสติกสีดำ แล้ว ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ ตรง รอบๆ sound hole นี่ฮะมันจะเป็นรู้สึกเป็นมุกๆฮะ เป็นมุกๆถือว่าสวยงาม แล้วก็ผมขอติอย่างหนึ่งคือผมไม่ชอบกีตาร์สไตล์แบบนี้เลยที่แบบว่า ร้อยสายผ่าน bridge ตัวเนี้ยคือแบบนานๆไปมันจะทำให้ bridge อ้าง่ายกว่ากีตาร์รุ่นอื่นๆนะ คือก็เลยไม่ค่อยชอบ แต่ว่าถ้าคุณภาพมันดีคือเขาติดกาวมาแน่นนะนี่ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็คือมันเป็นความชอบส่วนตัวเนาะคือผมไม่ได้ชอบ คือว่าไม่ถึงกับไม่ชอบนะเพียงแต่ว่ามันขัดใจหน่อยหนึ่งอะที่มันต้องร้อยสายผ่านตรงเนี้ยเนาะ <coughs> งานเฟดงานอะไรก็ เรียบร้อยดีครับไม่มีคม ตามสไตล์ของ Takamine ขอติอีกเรื่องหนึ่งก็คือลูกบิดนะฮะกีตาร์ราคาประมาณเนี้ยคือแบบว่า ตัวนี้มือหนึ่งก็อยู่ประมาณหมื่นเนาะหมื่นต้นหมื่นพันอะไรเงี้ย เดี๋ยวแล้วแต่ร้าน คือ มันน่าจะได้ลูกบิดที่ดีกว่านี้ครับ สังเกตนะเป็นลูกบิดแบบ เดิมๆธรรมดาทั่วไปเลยฮะจริงๆมันน่าจะแบบใส่ลูกบิดชุดละพันกว่าบาทมาก็ยังดีที่เป็นแบบ อะไรอะ ของ Wilkinson ก็ยังดีฮะคือแบบชุดแล้วไม่ถึงพันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังโอเคนะ แต่นี่ให้ลูกบิดมาที่แบบว่าขัดใจนิดนึงนะ จูนไปก็รู้สึกแบบไม่ลื่นเท่าที่ควรนะครับ <coughs> ถ้าได้เปลี่ยนลูกบิดสักชุดหนึ่งก็จะโอเคเลย โอเคลองมาฟังเสียงตีคอร์ดดูครับ คือ เท่าที่สัมผัสดูก็คือ balance เสียงค่อนข้างโอเค แต่ว่าจะอาจจะไม่ได้แบบว่าเสียง ใส เหมือนกับรุ่นที่มัน แพงกว่านี้เนาะอะไรเงี้ยคือแบบว่า รุ่นที่แพงกว่านี้ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวพอสมควรแต่รุ่นนี้ก็คือแบบว่าเสียง ค่อนข้างแบบว่า balance ดีไม่แหลมไม่คือไม่สว่างจนเกินไปแล้วก็แบบว่าจนเบสไม่ออกเลยเงี้ย แต่คือนี้คือเขาให้เบสที่ดีเบสออกมาเต็มดี ก็คืออธิบายยังไง เสียงมันจะไม่เหมือนกับทาคามิเนะรุ่นใหญ่ๆฮะก็ยังว่านะมันราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นเนาะแต่ยังว่าแต่ก็คือ เสียง พุ่งเสียงเปิดดีมากเอาลองมาฟังเสียงโซโล่ดูว่าเป็นยังไง เสียงโซโล่ก็ให้โน้ตที่ชัดดีครับหัวโน้ตชัดดีแล้วก็ sustain ก็คือมา ค่อนข้างดี แต่อาจจะไม่ได้ลากยาวเหมือนกับแบบว่าตัวที่มันแพงๆเนาะ แต่คือไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่คือกีตาร์ตัวนี้เหมาะสำหรับ ใช้งานแบบไหนก็คือเหมาะตีคอร์ดครับอันนี้คือตีคอร์ดมันมาก เสียงมันกระชับ แล้วก็คือเสียงไม่ bright แหลมจนเกินไปแล้วก็ไม่ทุ้มจนเกินไปอยู่ระดับกลางๆ แล้วก็เสียงสว่างโปร่งออกไป ไม่ได้อมอยู่ใน body เนาะ สำหรับใครที่หากีตาร์แนวเสียงประมาณนี้คงจะถูกใจกับกีตาร์ตัวนี้แน่นอนแล้วก็บวกกับที่คอมันแบนๆเนาะเล่นง่ายอาจจะแบบว่า สำหรับสาย เล่นโน้ตในลึกๆอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าก็ แบบว่ายังไงอะ ที่นักดนตรีอาชีพเขาเล่นกันอะไรก็คงจะแบบว่าถูกใจกับกีตาร์ตัวนี้เพราะว่า fingerboard ค่อนข้างแบนแล้วก็คอเป็น shape D ที่ แบนๆดี จับรู้สึกแปลกมือดีเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้ครับกับ Takamine ตัวนี้ ถือว่าเป็นกีตาร์ที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งตัว ก็ฝากไปด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ Channel Fan wat เดี๋ยวมีกีตาร์ดีๆ ก็จะมาแนะนำกันใหม่ วันนี้ก็ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ